กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map King Legacy กันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan Gaming และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการนำหมัด Electro ไปลงดัน Normal คนเดียวนั่นเองทุกคนนะ ผมก็จะมาเข้าไปลงก็นะสำหรับเจ้าผมหมัด Electro นะ ก็เป็นหมัด Electro V2 ทุกคนเป็นหมัดสายฟ้าเองนะ นี่แปลว่าเขาจะโหดมากทุกคนนะทำ V2 แล้วนะ V1 อาจจะไม่เท่าไหร่ทุกคนนะแต่ว่า V2 นี่โหดมากๆเลยทุกคนนะแล้วก็เป็นหมัดที่ทำยากมากทุกคนนะทำ V2 ยากมากทุกคนสำหรับเจ้าหมัดElectro นะหรือเปล่าวะหรือเป็นแค่ผมคนเดียวทุกคนทำยากนะ ผมเลยว่าผมแบบฟาร์มแครอทมาเยอะมากๆเลยทุกคนนะเพราะว่าเราต้องทำเผ่ามิง V2 ก่อนทุกคนต้องทำเผ่ามิงก่อนนะถึงทำหมัด Electro ได้ประมาณนี้ทุกคนนะโอเคคลิปที่ผมจะเอาเข้าลงดันเองทุกคนมาทำการรีวิว skill ก่อนดีกว่าทุกคนนะมาทำการรีวิวก่อนทุกคนนะโอเคปะโอเคมา skill Z นะผมนะเป็นLightning Overload ในทุกคนนะเป็นการช็อตไฟฟ้าทุกคนครับเหมือนนี้นะทำมือเลยทุกคนทำการช็อตนะ นี่ทุกคน damage 13,230 นะเฮ้ยแรงอยู่ทุกคนสำหรับเจ้า skill Z เนาะแล้วก็เขาจะเร็วทุกคนนะปล่อย damage ไปเร็วมากทุกคนนะskill มันก็จะเร็วฮะ เรียบร้อยโคตรตึงทุกคนเอาอะประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็ระยะนี่คือกว้างหรือเปล่าทุกคนนะคือ ระยะก็กว้างหรือเปล่าวะโอเคขออนุญาตอยู่ไกลมอนก่อนทุกคนนะมาดูว่ามันจะโดนหรือเปล่าประมาณสูงมาตรงนี้มั้งโอเคมาเลย ไม่โดนอยู่ทุกคนนะก็ใช้ได้เหมือนกันทุกคนสำหรับเจ้าskill Z เนาะแล้วใครมันจะมา combo เลยนะเฮ้ยมาจะเอาไว้เหรอจะเอาไว้ skill ต่อไปครับผมก็จะเป็นเจ้า skill X ทุกคนนะเป็น Thunderclap ทุกคนนะชื่อ skill นะเป็นการทำท่าอย่างนี้ทุกคนนะทำการ ปล่อยสายฟ้าไปข้างหน้าฮะนี่แล้วก็ตบมือหรือเปล่าทุกคนนะเมื่อกี้นะได้ยินเสียงหรือเปล่าวะทุกคนประมาณนี้ฮะก็เป็น skill ที่ว่าเร็วมากเลยทุกคนนะเขาจะเร็วนะนี่ แล้วก็ damage 12,017ทุกคนนะก็จะได้เลยทุกคนนะแล้วก็ไกลไหมทุกคนนะ skill นี้ลองก่อนโอเคไปเลย กูไกลอยู่ทุกคนเฮ้ยเราดันได้อยู่ทุกคนนะแล้วก็ cooldown เร็วมากทุกคน บอกเลยว่าดีมากทุกคนนะหมัดนี้นะ มาเนี้ยสำหรับเจ้า skill X ทุกคนนะคือนี่โคตรเท่ skill ต่อไปครับผมก็จะเป็นเจ้า skill C ทุกคนนะเป็น Lightning Dash ทุกคนนะ Lightning Dash นะเป็นการ dash ทุกคนนะด้วยสายฟ้าทุกคนนะหมายเลขโตนะคือนี่ทุกคนโอ้โหเลยว่าโคตรดีทุกคนนะในการ PVP นะ skill นี้แบบว่าหนีแล้วก็ PVP ดีมากทุกคนแล้วก็ combo ดีมากเลยนะ บอกเลยว่าเร็วมากทุกคนนะเป็นการ dash 3ครั้งได้ป่ะทุกคนนะคือปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ทุกคนนะนี่เป็นการ dash 3ครั้งอะแล้วก็ไกลมากเลยทุกคนนะการ dash เขาเนาะคือเดี๋ยวทุกคนโคตรไกลทุกคนนะไกลไหมตรงนี้ <laughs> ไกลไหมก็ไกลอยู่ทุกคนแล้วก็ cooldown โคตรเร็วทุกคน skill นี้นะจะได้เลยทุกคนในการลงดันแล้วก็อื่นๆนะ น่าจะได้ทุกคนนะลงดันนะเอาไว้หลบ skill บอสทุกคนประมาณนั้นเนาะแล้วก็ skill นี้ก็ทำ damage ด้วยทุกคนนะถ้าโดนเนาะคือนี่เลยทุกคนนะอ้าวมันไม่โดนทุกคนนะแต่ถ้าโดนคือโดน damage ทุกคนมันเท่าไหร่วะไม่รู้นะอันนี้ แต่มันไม่โดนนะทำไม damage ไม่เข้าวะแต่มันมี damage ทุกคนนะ skill นี้เนาะประมาณนี้ทุกคนนะ Lightning Dash นะ skill สุดท้ายครับผมก็จะเป็นเจ้า skill V ด้วยทุกคนนะเป็น ความเร็วของเทพเจ้าทุกคนนะ ชื่อ skill โคตรเท่เลยทุกคนนะความเร็วของเทพเจ้าทุกคนนะมาดูว่าเทพเจ้าจะเป็นไงทุกคนนะความเร็วไปเลยครับ นี่ทุกคนนะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ช็อตไฟฟ้าใส่ทุกคนนะมานั้นเนาะบอกเลยว่า skill นี้ก็จะแรงมากเลยทุกคนโคตรแรงเลยฮะแล้วก็เร็วมากเลยทุกคนนะก็เป็นความเร็วอะเนาะชื่อมันก็บอกว่าความเร็ว <laughs> โอเค skill V นี่ทุกคน damage 14,866ทุกคนนะ14ฮิตเนาะเฮ้ยใช้ได้เลยทุกคนนะเฮ้ยหมัดนี้โคตรโกงทุกคน แนะนำให้ทำเลยทุกคนนะแต่ว่าการทำมันก็ยากมากเลยนะ ก็ทำเลยทุกคนนะ แนะนำว่า นี่มานี้โอ้โหตายหมดตายหมดทุกคนนะโอเคมาลงกันเลยละกันทุกคนนะผมก็จะไม่ใช้เจ้าผลปีศาจเลยทุกคนนะก็ใช้เจ้าหมัดเล็กโตทุกคนนะเป็นหลักนะแล้วก็จะเป็นเจ้าเคียวทุกคนนะอันนี้คือตัวช่วยนะ อันนี้คือไม่เอาไปไม่ได้ทุกคนต้องเอาไปด้วยนะเคียว ทุกคน เอาไว้ดูเลือดเฉยๆนะเคียวแต่ก็คิมิพระเอกเราคือหมัดเอเล็กโตทุกคนนะนี่มาทำการลงดันเลยละกันทุกคนแล้วก็เผ่ามิงด้วยทุกคนนะแล้วก็เป็นเจ้าซอยเรือด้วยนะแล้วก็หมูแมว <laughs> ใช่เลยโอเคไปเลยทุกคนไปเลยโอเคผมเลือก normal ไปแล้วกันทุกคนนะผมก็ลงคนเดียวทุกคนนะมาดูว่าจะหมัดเอ็กโตจะลงดันได้ดีหรือเปล่าทุกคนนะโอเคมาการกดสตาร์ทเลยละกันทุกคนมาเผ่ามิงก็จะวิ่งเร็วทุกคนนะผมจะให้เผ่ามิงทุกคนนะมีหูนะนี่วิ่งเร็วกับบวกกับหมัดเอ็กโตแล้วนะโคตรเข้ากันเลยทุกคน มานี้ทุกคนมา wave ที่หนึ่งฮะมาทางการเปิดด้วย skill V ทุกคนนะโอเคมา skill V ผมไปเลยความเร็วของเทพเจ้า เทพเจ้าแมวเรียบร้อยทุกคนโคตรตึงทุกคนนะหมัดนี้นะเฮ้ยบอกเลยว่าเขาจะดีเลยทุกคนมาเปิดด้วย skill X ต่อทุกคนนะมา skill ทุกคนนะตบมือแล้วก็ปล่อยสายฟ้าฮะมาเลย skill X เรียบร้อยฮะตบทีเท่านั้นหายเกลี้ยงเลยทุกคนโคตรโหดทุกคนนะ wave ที่3แล้วทุกคนนะผมจะไม่ใช้เคียวเลยนะแต่ว่า wave หลังนี้คือจะใช้แล้วนะโอเคมา skill V combo ตี combo ได้ทุกคนนะ V แล้วก็Z ต่อทุกคนนะแล้วก็ X ต่อหรือเปล่าโอเคลองใหม่ทุกคนลอง combo ทุกคนนะหมัดนี้ก็น่าจะ combo ได้อยู่นะโอเครอ V cooldown ก่อนทุกคนมา V คือ ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ เฮ้ยทุกคน combo พอได้อยู่ฮะV กับ Z นี้ได้อยู่ทุกคนนะโคตรตึงทุกคนมาคือนี่โอ้โหทุกคนดูดิ dash ออกจะมัน warp มาตรงนี้เลย dash เร็วเกินไปทุกคนนะดูโคตรเร็วทุกคนคือนี่แล้วก็นี่แล้วก็ แล้วก็ตบทุกคนนะไอ้ dash ดีกว่ากู dash cooldown ก็จะเร็วทุกคนนะ cooldown เร็วมากคือปุ๊บปุ๊บ นี่เรียบร้อยฮะเอาว่ะทุกคน แต่ก็ข้อเสียของ skill C คือมันไม่สามารถ dash ขึ้นได้ทุกคนนะมันได้ไปแค่ได้แค่ข้างๆทุกคนนะเห็นไหมนี่คือผมขึ้นไม่ได้ทุกคนนะถ้าผมหันขึ้นมันจะไม่ขึ้นทุกคนนะเห็นไหมคือมันจะได้ไปได้แค่ข้างทุกคนนะมานั้นเนาะข้อเสียมันทุกคนเหมือนขาดำทุกคนนะขาดำนี่คือ dash ขึ้นบนเลยทุกคนนะเล็งไหนก็จะไปตรงนั้นเลยนะ แต่ว่ามิงคือไปแค่ข้างทุกคนประมาณนั้นนะ แต่ก็ มัน ไม่ได้ยากสำหรับมิงหรอกโอเคคนนะ wave ที่10แล้วทุกคนนะมาทำการฮึบปุ๊บแล้วก็ช็อตทีแล้วก็ช็อตทีนึงโอ้โหช็อตรัวทุกคนช็อตรัวโอ้จะตาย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 ทุกคนนะเดี๋ยวจะตายจะตายโอเคโอเคทำการขึ้นก่อนทุกคนนะฮึบอ้าว skill เคลียร์ใหม่ขึ้น ฮึบนี่ไงทุกคนเหลือแค่บอส2ตัวแล้วทุกคนนะนี่มาฮึบปุ๊บ เรียบร้อยตายไม่ตายเรียบร้อยฮะเกือบตายเลยทุกคนหมายเลขตัวเราต้องลงไปใช้บนพื้นทุกคนนะมัน skill ระยะไกลมันก็จะน้อยทุกคนนะ skill นี้นะแต่ก็ใช้ได้อยู่นะโอเคมา wave ที่11แล้วทุกคนนะมาคือนี่ทำการดูทุกคนนะ wave ที่มอนอึดมากทุกคนนะนี่แล้วก็ฮึบ แล้วก็แซดต่อไม่ตายแล้วก็ตบมือก็ตึงแล้วก็ฮึบ ปุ๊บ ก็ตึงแล้วก็นี่ช็อตรัวแล้วก็ปุ๊บปุ๊บโอ้โหดูดิขนาดมอนที่อึดทุกคนนะเฮ้ยฮึบนี่เรียบร้อยทุกคนมอนที่อึดนะเมื่อกี้ทุกคนนะมอน wave 11นะมันอึดมากเลยนะก็ยังตายทุกคนนะอย่างรวดเร็วนะใช้ได้เลยทุกคนนะหมัดนี้เนาะโอเคมาแล้วขอตายไปตอน wave 20เลยละกันทุกคนนะแต่ไปร่วมนะ wave 20ทุกคนนะตายไปเลยเย้โอเคมา wave 20แล้วทุกคนนะมาทำกัน นี่ทุกคนนะบอสแทบจับไม่ได้ทุกคนนะบอสแทบ skill ไม่โดนนะเมื่อกี้หรือเปล่าแล้วก็โดนอยู่ทุกคนโดนสกิดนะ แล้วผมทำการตายเป็นชีวิตด้วยทุกคนนะขออภัยอีกแล้วนะขออภัยด้วยทุกคนนะผมตายเป็นชีวิตทุกคนนะผมเผลอใช้ skill V ทุกคนนะตอนลูกมันเยอะนะแล้วมันก็ฟันผมตายทุกคนนะนี่ผมจะเนี่ยนี่แล้วก็ฟันผมตายไม่เลยทุกคนแต่ว่าผมจะไม่ตายอยู่ตรงนี้ โอเคมาครึ่งหลอดคนนี้ทำการหลบได้ทุกคนนะหมาได้โตก็จะดีมากเลยทุกคนในการหลบ skill เนาะหรือเปล่าคือถ้ากดทัน <laughs> ถ้ากดทันทุกคนนะย้ำว่าถ้ากดทัน คือนี่แล้วก็ combo ต่อได้ทุกคนนะ แล้วก็ เจอหน่อยมาสิปึ๊บแล้วก็นี่ช็อตไฟฟ้าแล้วก็ dash หนี <laughs> โคตรตึงทุกคนนะผมนี่ dash หนีได้ดีมากๆเลยทุกคนนะปึ๊บนี่เป็นไงทุกคน <laughs> เป็นไงบอสแทบทันบอสก็มาทันอยู่ทุกคนนะบอสก็ว่าตามมาได้นะปึ๊บปึ๊บ <laughs> ลืมไปว่า skill นี้ไม่มี damage เอ้ยมีอยู่ทุกคนแล้วก็มันไม่โดนนะไม่รู้ทำไมนะ damage มันมีอยู่ทุกคนนะสำหรับเจ้า skill C เนาะคือมาแต่ก็บอสจะตายทุกคนนะเฮ้ยเรียบร้อยทุกคน ใช้เวลามา10 นาที57 วิ 57 วิ57 วิทุกคนนะเฮ้ยอ๋อโคตรตึงเลยทุกคนนะสำหรับเจ้าหมัด Electro เนี่ยนะกำลังจะพูดว่าผลปีศาจ โคตรตึงเลยทุกคนนะคือ วันนี้ทุกคนนะโอเคแล้วขอตัดไปตอนวิ25แล้วกันทุกคนนะแต่ลมนะวิ25ทุกคนนะตัดไปเลยเย้ไปเลยโอ้คิวมาวิ25เลยทุกคนนะมาโอ้โหจะโอ้โหเร็วมาวิ25แล้วทุกคนนะสำหรับเจ้าหมายเลขตัวมาไกลมากทุกคนนะนี่ แล้วก็คือเป็นไงบอสเทพจับโอ้โหจะตายจะตายทุกคนนะเดี๋ยวโอเคนี่มาหน่อยแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ไปฮะไป ก็ผมก็จะเล่นแบบระวังเลยทุกคนนะวินี้ก็จะโหดมากเลยคนไหมเกือบตายคนนะ มาสิมาเลยแล้วก็แดดหนีโคตรตึงทุกคนนะสามารถแดดหนีได้นะตึงมากทุกคนนะหมัดนี้ สายหนีถูกใจแน่นอนทุกคนนะสายหนีอ่ะ ทุกคนเลยก็บอส3ตัวแล้วทุกคนนะโอเคมาเจอหน่อยแล้วก็แดดหนีนะครับรอไปแล้วครับไปครับไปครับมาอยู่บอกเลยเป็นไงทุกคนนะบอสแทบจะ skill ไม่โดนทุกคนนะ skill C เนาะใช้หลบตีทุกคนบอสครึ่งหลอดทุกคนทั้ง3ตัวฮะเอาหัวทุกคนนะหมัดนี้แรงมากทุกคนนะแล้วก็เร็วมากทุกคนแล้วก็ cooldown เร็วด้วย มาตีมาตึ๊บ ปึ๊บเป็นไงทุกคนบอสแทบงงทุกคนนะอ้าวงงดิบอสงงดิงงดิคือนี่งงดิบอสมานี่มันเร็วเกินไปทุกคนนะนี่มาคือ ตายตายเรียบร้อยทุกคนเฮ้ยเอาทุกคนนะโคตรถึงทุกคนหมัด Electro V2 อะเรียบร้อยก็ได้25ผ่านแล้วทุกคนนะโอเคมันแล้วขอตัดไปตอนวิ30แล้วกันทุกคนนะแต่รวมนะวิ30ทุกคนนะตัดไปเลยเย้โอ้คิววิ30แล้วทุกคนนะมาแล้วกันนี่ดันหลบทุกคนโอเคเฮ้ยทำการขึ้นไปก่อนทุกคนโดยเคียวฮะมาตอนนี้ก็เจอบอสทุกคนนะโคตรตึงทุกคนนะบอสนี้มาโคตรไกลทุกคนนะแล้วก็เจอหน่อยเป็นกันละบอส ทำการหลบก่อนทุกคนนะกูจะตายว่ะโอเคนี่ทำการโดนมาแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หลบหลบไปไงโคตรตึงทุกคนไอ้โอ้จะตายจะตายโอ้โหทุกคนเกือบตายเกือบตายทุกคนนะคือมาเป็นไงล่ะดูเลือดไปทุกคนนะเหลือแค่บอส4ตัวแล้วทุกคนมาทำการปึ๊บแล้วก็นี่ช็อตช็อตแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ได้หลบโอ้โหดูดิได้หลบได้อยู่นะทุกคนนะเมื่อกี้เหมือนจะ bug หรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนจะ bug ก็นี่ skill เหมือนจะติด skill อีก skill นึงของบอสอะนี่ เรียบร้อยคนแล้วคือบอส2ตัวทุกคนนะชุบ มาปุ๊บ มาเลยบอสนี่แล้วก็ปุ๊บเรียบร้อยไหมทุกคนนะเรียบร้อยทุกคนนะบอสไคโดตายแล้วทุกคนเลยคือบอสจะรู้ตัวเดียวแล้วทุกคนมาเจอหน่อยบอสจะรู้เคยเห็นหมัด Electro V2 หรือเปล่านี่โอ้โหปาดทีเกือบตายเกือบตายคนนะ บอสนี่ก็โหดอยู่เหมือนกันนะนี่มาทำการปล่อยสายฟ้านี่ระเบิดแล้วก็ได้หนี นี่โดนแล้วก็ปุ๊บนี่แล้วก็ทำการลองหลบ skill บอสดูทุกคนนะโอเคบอสเลยนี่ทุกคนนะเฮ้ยหลบ skill บอสได้ทุกคนนะเอาอะก็ตึงฮะนี่มาเลยบอสเราไม่กลัวแล้วเราเมียเรียกโตV2ที่โคตรจะตึงสุดในเกมฮึบมาเลยไม่ต้องตัดคลิปแล้วมั้งเนี่ยโอเคมาหลบไปเลยปุ๊บนี่ทุกคนเฮ้ยอย่างชิวทุกคนนะ บอสแทบแบบตามไม่ทันเลยทุกคนนะบอสแทบงงนะเร็วเกินไปฮึบนี่แล้วก็ช็อตไปเลยแล้วก็ปุ๊บเป็นไงบอสเอางงดิบอสงงดิโคตรตึงทุกคนนะหมัดนี้นะ พูดกี่ครั้งแล้วเนี่ยโอเค ไปเลยเจอหน่อยฮึบปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปุ๊บนี่เป็นไงอย่างชิวทุกคน มาสิบอสมาสิทุกคนที่บอสใกล้ตายแล้วทุกคนนะเฮ้ยโคตรเร็วทุกคนนะโอเคทุกคนบอสใกล้ตายแล้วฮะมาทำการปิดฉากนะครับทุกคนนะด้วย skill X ทุกคนนะ skill X ปั๊บไม่ตายโอเค skill Z กัน เรียบร้อยทุกคนนะใช้เวลามา23นาทีอีก38วิทุกคนนะแล้วก็ตายเป็นชีวิตเลยทุกคนนะขออภัยทุกคนนี่คือผมพลาดนะ มานี้ทุกคนผ่านนะทุกคนนะโคตรตึงทุกคนโอเคผมก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับการนำบัตร Electro V2 ไปลงดัน normal คนเดียวได้ทุกคนนะก็ใช้ได้เลยทุกคนไม่สิดีแหละทุกคนนะกอยนำเลยทุกคนนะหรือว่าดีมากทุกคนบัตรนี้นะก็ไปทำกันด้วยแหละทุกคนดีมากทุกคนนะทั้ง PP ทั้งตีเจ้าน่าจะดีนะผมว่าตีเจ้าทะเลตีไฮด้าเนาะแล้วก็หนีเดียวมากทุกคนหมัดนี้นะหนีเดียวโคตรดีทุกคนนี่เป็นไงเดส3ครั้งทุกคนนะโคตรเร็วทุกคน หมัดนี้เป็นหมัดที่เขาจะเร็วมากเลยทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นหมัดที่ โกงสุดในเกมแล้วหรือเปล่าทุกคนนะหมัดนี้นะนี่เป็นไงทุกคนนะตามใจไม่ทันนะบอกเลยนะยิ่งเป็นเผ่ามิง V2 อีกทุกคนนะบวกเขาเร็วอีกนะแล้วก็ใช้หมัดนี้อีกนะบอกเลยโอ้โหตามแทบไม่ทัน แล้วก็ใช้บนแสงอีกทุกคนนะโอ้โหอันนี้คือแบบว่า ไม่ต้องยุ่งเลยทุกคนนะประมาณนั้นนะแต่ก็มีข้อเสียอยู่ทุกคนนะสำหรับเจ้าหมัดนี้เนาะตอนลงดันเนาะ ข้อเสียมันคือ ถ้ารวบมอนแล้วเราใช้ skill V ไปเนี่ยมันจะพุ่งไปหาไปทุกคนนะแล้วก็มอนก็จะฟันเราได้ด้วยทุกคนนะนั่นเป็นข้อเสียทุกคนนะผมก็ตายทุกคนนะตอนนั้นนะผมเลยตายเป็นชีวิตทุกคนนะฮะข้อเสียมันคือมานี้ทุกคนนะ skill V ฮะผมเผลอกดใช้ทุกคนแล้วมอนก็ฟันผมตายเอาวันนั้นทุกคนใช่ไหมฮึบนี่ทุกคนแล้วก็มอนก็กระจุกอยู่ตรงนี้แล้วก็ฟันผมตายนะฮะแล้วก็ lag ด้วยทุกคนตอนนั้นนะขออภัยด้วยทุกคนนะแต่ก็ดีนะทุกคนนะ หมัดนี้ก็ถือว่าดีอยู่ทุกคนนะพูดอีกแล้วโอเคพูดอีกทุกคนนะมันดีมากเลยทุกคนโอเคผมคลิปนี้พอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย